เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าทำไมยิ่งเราโตขึ้นเวลายิ่งเดินช้าลง รายละเอียดจากวิจัยของคุณซันโตสเคซาลีนักประสาทวิทยาจากศูนย์สุขภาพโพวิเดนซ์เซนต์จอห์นส์อธิบายไว้ ว่าสิ่งที่อยู่
As well as referring for surgical opinions or radiation oncology opinions or further chemotherapy.
เบื้องหลังเรื่องราวนี้หลักๆแล้ว คือความต่างของอายุและประสบการณ์ ยกตัวอย่างมาง่ายๆสำหรับเด็ก 10 ขวบ เวลา 1 ปี อาจมีคุณค่าเท่ากับเวลา 10% ของชีวิตเลย แต่สำหรับคนอายุ 50 ปีแล้ว เวลา 1 ปีจะมีค่าแค่ไม่ถึง 2% ของชีวิต นอกจากนี้คลิฟฟอร์ด ลาซาลัส ผู้อำนวยการสถาบันลาซาลัส ยังบอกด้วยว่าลักษณะทางกายภาพเองก็อาจมีความเกี่ยวข้องด้วย นั่นเพราะเด็กมีอัตราการเต้นของหัวใจเร็วกว่าผู้ใหญ่ พวกเขาจึงมีแนวโน้มว่าจะมีคลื่นไฟฟ้า หรือจังหวะการทำงานของสมองเร็วกว่าผู้ใหญ่ จนอาจทำให้เวลาของผู้ใหญ่ดูช้าลงเช่นกัน